คุณผู้ชมคะมีข้อถกเถียงกันเรื่องความคุ้มค่านะคะว่าอย่างไหนจะคุ้มค่ากับกันระหว่างเรื่องของการสร้างเขื่อนและการรักษาป่าค่ะหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติออกมาเมื่อวันที่ สิบ เมษายนให้สร้างเขื่อนแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะคะด้วยงบประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทคุณวราวิชิมณีมีข้อมูลเปรียบเทียบกันนะคะจากกลุ่มที่ต่อต้านไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างเขื่อนในครั้งนี้และข้อมูลจากภาครัฐค่ะที่ต้องการผลักดันให้โครงการนี้เกิดขึ้นค่ะ
ขอบคุณครับคุณณัฐฐาครับเรื่องของเขื่อนแม่วงนั้นถกเถียงกันมานานเกือบจะสามสิบปีแล้วนะครับครั้งหนึ่งภาครัฐเคยมีปัญหากับคนในพื้นที่ที่ไม่ต้องการให้สร้างทับพื้นที่ทำกินบริเวณที่เรียกว่าเขาชนกันนะครับแต่ก็ได้เลื่อนมาสร้างที่เขาศพกกซึ่งจะต้องทับพื้นที่ป่าจากนั้นเป็นต้นมาคู่กรณีก็เลยเปลี่ยนจากชาวบ้านมาเป็นนักอนุรักษ์แทนนะครับ ภาพที่เห็นนี่คือพื้นที่ป่าทั้งหมดในประเทศไทยที่เห็นสีส้มคือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับสีเขียวคืออุทยานแห่งชาติจะเห็นว่าผืนป่าที่มีความต่อเนื่องและมีขนาดใหญ่มากที่สุดคือผืนป่าฝั่งตะวันตกมีเนื้อที่รวมกันกว่า สิบเอ็ด ล้านไร่มีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามีอุทยานแห่งชาติรวมกันกว่า สิบหก แห่งนะครับนี่เป็นเหตุผลของฝ่ายที่ไม่ต้องการให้สร้างเขื่อนทับพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วงครับ จุดที่จะสร้างเขื่อนอยู่ที่เขาศพกกตำบลแม่เลอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์คาบเกี่ยวรอยต่อจังหวัดกำแพงเพชรนะครับจะต้องใช้พื้นที่สร้างประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่หรือว่าคิดเป็นพื้นที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของอุทยานแห่งชาติแม่วง ลักษณะของเขื่อนเป็นหินทิ้งแกนดินเหนียวขนาดของสันเขื่อนความสูง ห้าสิบเจ็ด เมตรยาว เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เมตรกว้าง สิบ เมตรความจุอ่างเก็บน้ำ สองร้อยห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรจะใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ แปด ปีนะครับ เหตุผลที่พื้นที่เพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของอุทยานแห่งชาติแม่วงนั้นมีแรงต้านสูงจากนักอนุรักษ์ก็เพราะว่าป่าแม่วงเป็นผืนป่าผืนเดียวกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งถ้าหากว่าพื้นที่ตรงนี้ถูกทำลายไปก็กังวลกันนะครับว่าจะมีผลต่อห้วยขาแข้งเพราะว่าผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่กันชนด้วยกรณีนี้ป่าแม่วงที่อุดมสมบูรณ์ในตัวอยู่แล้วก็เป็นพื้นที่กันชนอย่างดีให้กับห้วยขาแข้ง อีกเหตุผลหนึ่งที่นักอนุรักษ์กังวลกันมากก็คือความอุดมสมบูรณ์ของอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับที่มีทั้งป่าสักธรรมชาติผืนใหญ่ต้นไม้ใหญ่บางต้นนั้นต้องใช้คนโอบเกือบสิบคนมีต้นประดู่มะค่ายางชิงชันพยอมแดงตะเคียนทองปกคลุมอย่างหนาแน่นนะครับที่สำคัญก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลายชนิดทั้งเก้งกวางช้างป่ากระทิงวัวแดงหรือว่าเสือรวมแล้วป่าแม่วงมีสัตว์มากถึง สี่ร้อยหก ชนิดนะครับน่าสนใจว่าถ้าผืนป่าตรงนี้ถูกน้ำท่วมเมื่อกั้นเขื่อนอะไรจะเกิดขึ้น ฝ่ายวิชาการของมูลนิธิสืบนาคเสถียรระบุว่าการสร้างเขื่อนแม่วงจะเสียพื้นที่ป่าไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไร่นะครับเป็นไม้ใหญ่ประมาณ ห้าแสน ต้น ในจำนวนนี้เป็นไม้สักประมาณ ห้าหมื่น ต้นกล้าไม้อีก หนึ่งหมื่น ต้นหากมีการสร้างเขื่อนแม่วงประเทศไทยจะสูญเสียพื้นที่ที่สามารถดูดซับคาร์บอนได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ตันคาร์บอนนะครับถ้าหากว่าจะปลูกป่าให้ได้พื้นที่ดูดซับคาร์บอนเท่าเดิมอาจจะต้องใช้เวลาหลายสิบปีในขณะที่เขื่อนอาจจะป้องกันน้ำท่วมได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติมีมติไม่เห็นชอบในรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ นะครับจึงตีกลับให้กรมชลประทานไปศึกษาเพิ่มเติมว่าจะมีทางเลือกอื่นนอกจากการสร้างเขื่อนหรือไม่และจะจัดการบริหารลุ่มน้ำทั้งหมดได้อย่างไรนะครับจากนั้นโครงการก็ถูกปัดฝุ่นขึ้นมาเสนอคณะรัฐมนตรียุคของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์แต่ก็ไม่ผ่านความเห็นชอบก็เงียบหายไปจนมาถึงรัฐบาลคณะรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เห็นชอบในหลักการเมื่อวันที่ สิบ เมษายนด้วยเหตุผลเร่งด่วนก็คือการป้องกันน้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปีที่แล้วครับ คุณปลอดประสบสุรัสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์บอกว่าเขื่อนแม่วงจะรับน้ำจากลุ่มน้ำสแกกรังและลำน้ำสาขา ห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งที่ผ่านมาเกิดปัญหาน้ำท่วมทุกปีโดยเขื่อนจะอยู่ตอนเหนือของเขื่อนชัยนาทควบคุมน้ำลงสู่เขื่อนเจ้าพระยาครอบคลุมพื้นที่ชลประทานเกือบ สามแสน ไร่ ส่วนคุณธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าเขื่อนแม่วงจะแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยซ้ำซากในพื้นที่ลุ่มน้ำสแกกรังมีพื้นที่รับน้ำฝนทั้งหมด ห้าพันห้าสิบหก ตารางกิโลเมตรมีปริมาณน้ำท่าตามธรรมชาติรายปีเฉลี่ย หนึ่งพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรป้องกันน้ำท่วมหลายจังหวัดของลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ เรื่องหนึ่งที่ถูกตั้งข้อสังเกตมากก็คืองบประมาณก่อสร้างจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่กรมชลประทานเสนอครั้งแรกประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทและในเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเสนองบก่อสร้างประมาณ เก้าพันหกร้อย ล้านบาท มาถึงเดือนเมษายนปีนี้ครับงบพุ่งพรวดขึ้นมาถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท จากนี้ไปกรมชลประทานจะต้องจัดทำรายงาน อี ไอ เอ คาดว่าจะเสร็จในเดือนกรกฎาคมนี้จึงจะเสนอต่อคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งครับ อีกด้านหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือมีชาวบ้านในพื้นที่จำนวนไม่น้อยนะครับที่ต้องการให้สร้างเขื่อนแม่วงหากไม่กระทบกับพื้นที่ทำกินโดยมีการทำประชาพิจารณ์หลายครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เรื่อยมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชาวบ้านส่วนใหญ่นั้นเชื่อว่าจะแก้ปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมที่เกิดขึ้นซ้ำซากเป็นประจำทุกปีแต่ว่าก็อาจจะสวนทางกับแนวคิดในการอนุรักษ์ป่าของสืบนาคเสถียรนะครับว่าการอนุรักษ์ที่ง่ายที่สุดก็คือการไม่ต้องไปทำอะไรกับป่านับจากนี้นักอนุรักษ์กับหน่วยงานของรัฐก็คงจะต้องถกเถียงกันอย่างเข้มข้นเพื่อให้เห็นความคุ้มค่าระหว่างป่ากับเขื่อนนะครับคุณณัฐฐาครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณวราวิทย์คะ